กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวสินค้าที่ลูกค้ามาเสนอ วันนี้มาดูกันว่ามีอะไรมาบ้าง วันนี้ก็ของมาเยอะเหมือนกันนะอ่ารายการที่หนึ่งเลยแต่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 เจ๊พิมพิลาหมี่กรอบนะคะ สร้างสรรค์เมนูใหม่นี่คือหมี่กรอบรสต้มยำจ้ะกุ้งแห้งกุ้งอะไรก็มาด้วยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแบบรีวิวให้ดูเลย อันนี้ดูเป็นคนผ่าเองนะ หั่นได้หั่นง่ายๆอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาให้ดู อันนี้น่ากินมากอร่อยไหมพี่กุล นี่พี่กุลกินแล้วอ่ะ พี่กุลกินแล้วพี่กุลบอกว่าแซ่บมากเออมันก็หอมกุ้งหอมใบมะกรูดอยู่แหละ แต่หนูว่าชอบใบมะกรูดเยอะๆหนูบอกให้แกใส่ใบมะกรูดเยอะๆแตนดูนะดูนะ เนี่ย เนี่ยน่ากินไหมล่ะ แซ่บอยู่เด้อเปรี้ยวหวานเค็มเปรี้ยวหวานเค็มพี่กุลรสต้มยำสามรสเนาะอันนี้ผ่านไหมคะ ผ่านเอามาสองพันกระปุกค่ะไปค่ะลูกค้ารอมาซื้อนะนี่ผ่านนะสองพันกระปุกเดี๋ยวเราจะมาขายให้ในราคาพิเศษไปลูกค้าบอกเลยอร่อยมากคือใบมะกรูดหายไปไหนคือกินหมดแล้วแม่ค้ากินหมดแล้วเมื่อกี้ ไม่หวานเค็มกรอบ อันนี้ว่า ราคามิตรภาพกุนเชียงหมูแพ็คละยี่สิบกว่าบาท ขออนุญาตแกะลูกค้าดูเลยกุนเชียงมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราคุณแม่โรงงานกุนเชียงเป็น เอฟ ซี เราพี่คุณทำไมกุนเชียงเขาแห้งขนาดนี้พี่คุณดูดิเฮ้ยเฮ้ยพี่คุณเฮ้ยกุนเชียงดีอะแห้งอะเฮ้ยลูกค้าอันนี้เป็นกุนเชียงโรงใหญ่ส่งตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองร้านของฝากทุกร้านทั่วประเทศไทยแล้วก็ในไลฟ์สดร้านพี่ตุ๊กในราคาสี่แท่งยี่สิบกว่าบาทพี่คุณขายยี่สิบกว่าบาทพอปลาจัดโปรไปเลยพี่คุณสั่งมา สองพัน แพ็คนะอาสั่งมา สองพัน แพ็คเตรียมมาซื้อได้เลยเฮ้ยกุนเชียงน่ากินเดี๋ยวขออนุญาตเลยพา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 เราอาจจะแพ็คสี่มายี่สิบกว่าบาทเอาปะล่ะอันละห้าบาทเอาปะล่ะอ่ะเนี่ยลูกค้ากุนเชียงเนื้อแบบนี้นะคะ ลูกค้าเนื้อนุ่มอร่อยนะกุนเชียงรอซื้อได้เลยนะจ๊ะผ่านจ้าไปตัวต่อไปอุ้ยกุนเชียงนี่แห้งอ่ะ อ่ะปลาหวานปลาหวานนะคะโรงงานนี้เป็นยังไงพี่กุล โรงงานมาเองพี่กุลเราให้เขาแพ็คให้แบบนี้ดีไหมล่ะ มันจะขายกี่บาทล่ะเนี่ยมาทุกแบบเลยลูกค้าโรงงานมาเองเดี๋ยวติดต่อโรงงานแล้วก็สั่งซื้อมาเลยนะเราเอามาจัดโปรให้ลูกค้าเลยนะปลาหวานเฮ้ยพี่กุลปลาหวานราคาดีอ่ะมีหลายแบบอ่ะลูกค้าปลาหวานมีหลายแบบมากแต่มันก็น่าจะรสชาติเดียวกันตัวนี้โรงงานมาเองมีหลายแบบนะคะมีทั้งแบบกลมแบบเส้นแล้วก็มีทั้งเป็นหวานปลาตัวใหญ่ นะคะมีหวานปลาตัวใหญ่มีทั้งโอ้นั่นอ่ะอุ้ยพี่กุลอันนี้คือหวานแบบไม่เป็นตัวอันนี้เป็นหวานตัวเล็กลูกค้ามีทุกแบบเลยอะปลาหวานเดี๋ยวรอซื้อนะคะปลาหวานดิวเลยนะดิวเลยนะเออเอาสั่งมา นี่ อืมอร่อยอ่ะอร่อย อร่อยอ่ะ อร่อยพี่คุณกินปะอร่อย อร่อยอ่ะ ผ่านพี่คุณสั่งมาเลยนะไปตัวต่อไปน้ำมะนาวน้ำสับปะรด อืม น้ำมะนาว ได้นะน้ำเสาวรสอ่ะอืม น้ำมะนาว เออ แต่น้ำเสาวรสได้เดี๋ยวจะต้องไปถามเขาติดต่อซัพพลายเออร์นะพี่กุลนะส่วนผสมอะไรบ้างอยากทราบส่วนผสมน้ำมะนาวก็เหมือนกันอยากทราบส่วนผสมอันนี้เดี๋ยวขอติดต่อซัพพลายเออร์ขอทราบส่วนผสมก่อนว่าใส่อะไรลงไปในน้ำในน้ำเสาวรสกับน้ำมะนาวบ้างอีกเจ้าหนึ่งก็เป็นน้ำอันนี้ต้องติดต่อซัพพลายเออร์ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างแม่ค้าจะขายแม่ค้าต้องรู้ว่ามีส่วนผสมแต่อันนี้อร่อยอันนี้มานี่ก็โรงงานมาเองเหรอจ๊ะ
มาเอง
อันนี้โรงงานมาเองนะจ๊ะนี่เป็นน้ำส้มที่โรงงานมาเองนะจ๊ะ แต่น้ำส้มโรงงานนี้มันมีเกล็ดส้มด้วยมีเกล็ดส้มอันนี้รสชาติอร่อยนะแต่ต้องถามเขาว่าใส่อะไรบ้างเหมือนกันอยากรู้ว่าเขาใส่อะไรให้กับลูกค้าเรากินบ้างมีสารอะไรใส่ลงไปบ้างน้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์ใส่สารกันบูดไหมใส่อะไรไหมเพราะว่าถ้าทุกฟังส่วนผสมแล้วอะรู้สึกว่าโอเคได้ทุกก็จะสั่งมาแต่ถ้าฟังส่วนผสมแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ก็จะไม่ได้สั่งมาอันนี้แม่ค้าต้องรู้เวลาอธิบายลูกค้าฟังต้องอธิบายลูกค้าให้ได้ไงคะก็เลยต้องถามส่วนผสมค่ะไปตัวต่อไป ตัวนี้เป็นคุกกี้ถ้าเป็นขนมประเภทนี้เป็นคุกกี้นะคะคุกกี้ที่ร้านตุ๊กไม่ได้ขายเลยคุกกี้น่ะถ้าเป็นคุกกี้ตุ๊กจะบอกว่าที่ร้านอะคุกกี้ที่ร้านน่าจะไม่ได้ขายเป็นพวกคุกกี้แล้วก็เป็นพวกขนมอบนะคะขนมอบเมื่อก่อนตอนสมัยเรียนทำขนมอบพวกนี้คือทำจนแบบว่าทำจนแบบฝันน่ะ ทำเยอะ เหมือนเค้กมันไม่ค่อยขึ้นอ่ะเหมือนเค้กมันไม่ค่อยขึ้นหรือว่ามันเป็นบราวนี่ก็ไม่แน่ใจนะเนื้อแน่นรสชาติได้ช็อกโกแลตเข้มข้นนะคะอ่าตัวนี้ตัวนี้น่าจะไม่ได้ขายเพราะว่าไม่ได้อยู่ใน target ของร้านเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มเป้าหมายคุกกี้พวกนี้น่าจะไม่ได้ขายบ๊ะจ่างก็มานะจ๊ะพี่กูเอาถาดมาใส่บ๊ะจ่างเลยแล้วเจ๊พิมพ์น่ะแกดีอย่างหนึ่งนะแกมาขายใช่ไหมแกพาเพื่อนแกมาเต็มเลยมีเจ๊พิมพ์คนเดียวนี่หายห่วงเลยเจ๊พิมพ์มาหนึ่งคนนะแล้วเจ๊พิมพ์พาเพื่อนเจ๊พิมพ์มาเยอะแยะไปหมดเลยใครที่เคยไปออกร้านกับเจ๊พิมพ์น่ะน่ะที่ขายรายการครัวคุณต๋อยอะตอนนี้มาหมดเลยอะอันนี้เป็นศรีจันทร์ซีฟู้ดเป็นร้านอาหารศรีจันทร์นะคะรับออกโต๊ะจีนรับออกโต๊ะจีนบุฟเฟ่ร้านอาหารทำข้าวกล่องจัดเลี้ยงนอกแล้วก็ในสถานที่นี่ไงไปออกเดอะดิสเมนูทองมาไปออกรายการแจ๋วมาเรื่องเล่าเช้านี้มาและครัวคุณต๋อยมาเพราะฉะนั้นแล้วเจ๊พิมพ์แกแบบครัวคุณต๋อยแกพาเพื่อนแกมาหมดอันนี้เป็นบะจ่างทรงเครื่องเนี่ยแนะนำจากรายการครัวคุณต๋อยนะคะอะลองชิมดูเจ๊พิมพ์แกเป็นคนน่ารักนะพี่กุลนะ แกแนะนำเพื่อนแก มาหาเราอะเยอะมากหูยบะจ่าง นี่ไงบอกลูกค้าแล้วว่าพุทราเชื่อมน่ะใส่ในบ๊ะจ่างลูกค้าใครทำข้าวนึ่งใครทำข้าวอบซื้อพุทราเชื่อมของที่ร้านตุ๊กไปใส่ได้นะโอ้โหบ๊ะจ่างแบบใส่กุนเชียงใส่เผือกในบ๊ะจ่างมีอะไรบ้างจ๊ะพุทราเชื่อมอันนี้เกานี่เรียกอะไรลูกอะไรแปะกล้วยลูกแปะกล้วยไหมไม่ใช่องุ่นลูกใส่แปะกล้วยแล้วก็ตัวนี้นะพุทราเชื่อมนะคะช้อนพลาสติกอยู่พอดี ชิมหน่อยอ๋อนี่นี่เกาลัดเหรออันนี้แล้วก็ใส่เกาลัด มันน่าจะอยู่ไม่ได้แม่บ้าจ่างพี่กุลมันจะอยู่ได้หรอ มันเป็นอาหารทำสดเนาะอันนี้มันเป็นอาหารทำสด เนี่ยลูกค้าพุทราเชื่อมนะใส่ในเมนูพวกอย่างนี้อร่อยมากวันนี้ข้าวเย็นน่าจะไม่ต้องกินอิ่ม ไปตัวต่อไปอุ้ยนี่นี่นี่ ตัวนี้เป็นน้ำซุปแจ่วฮ้อนนะคะเซฟนัวทัวได้ทุกที่เซฟนัวทัวได้ทุกที่มันจะมีน้ำซุปแจ่วฮ้อนแบบนี้นี่คือน้ำจิ้มนี่คือน้ำซุปแล้วไปผสมน้ำเอาพี่คุณพี่บอกว่าน้ำซุปของคุณพี่เนี่ยมีวางขายในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วหกสิบสาขาใครสนใจสามารถไปซื้อได้นะแล้วก็เดี๋ยวตุ๊กจะลองชิมดูเดี๋ยวทำแจ่วฮ้อนก่อนว่าอร่อยไหมถ้าอร่อยตุ๊กอาจจะเอามาแค่น้ำซุปแบบนี้นะคะแล้วก็ให้ลูกค้าซื้อนะคะแม่แม่รอติดตามนะเดี๋ยวตุ๊กจะทำคลิปแบบแจ่วฮ้อนนะว่าของพี่เขาแบบเด็ดแค่ไหนเด็ดยังไงเพราะนี่คือเครื่องเข้มข้นเลยอ่ะเดี๋ยวก็ไม่ต้องอะไรเลยต้มน้ำเทน้ำนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวไปซื้อหมูซื้อผักมาทำแจ่วฮ้อนกินกัน อันนี้ต้องเก็บไว้ก่อนแพ็กเกจดีสวยงามนะคะมีขายในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะอันนี้ไปซื้อได้เลยโฆษณาให้พี่กันด้วยน้ำพริกป้าติ๋วมายังวันนี้ วันนี้น้ำพริกป้าติ๋วมาแล้วขอดูน้ำพริกป้าติ๋วหน่อยได้ไหมเอารีวิวหน่อยได้ปะ แล้วป้าติ๋วอ่ะแกมาส่งน้ำพริกอ่ะแกก็เอาของฝากมาให้เราตลอดเลยพี่กุลนี่อะไรอ่ะไส้อั่วไส้อั่วเป็นของฝาก อันนี้คือต้องไปย่างเองต้องไปย่างเองพี่กุลย่างไปกินไส้อั่วปะเอาย่างเอากลับบ้านไปกินนะให้พี่กุลเอากลับบ้านไปกินบ้านหนูน่าจะไม่ได้ย่างไส้อั่วไส้อั่วแล้วก็ขอดูน้ำพริกป้าติ๋วหน่อยค่ะน้ำพริกป้าติ๋ววันนี้จะมีเป็นน้ำพริกปลากรอบน้ำพริกปลาล้ากรอบปูอร่อยมากจากโรงงานป้าติ๋วเป็นน้ำพริกจากโรงงานป้าติ๋วรามอินทรากมห้ารอซื้อได้เลยนะคะผลิตวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งหมดอายุสิบห้าเดือนเจ็ดวันนี้วันที่เท่าไหร่ อ่าผลิตเมื่อวานน้ำพริกมีอายุหกเดือนอันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้ากรอบใส่ปลาดุกฟูแล้วก็อร่อยมากน้ำพริกป้าติ๋วราคากระปุกละสี่สิบห้าบาทน้ำพริกกะปิกรอบโคตรอร่อยเลยกะปิกรอบร้อยจังหู้ร้อยจังหู้แม่ขาน้ำพริกกะปิกรอบมาเอานะผลิตวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งหมดอายุสิบห้าเดือนเจ็ดนะคะเป็นน้ำพริกกะปิกรอบใส่ปลาดุกฟูร้านขายส่งก็มีขายในไลฟ์ก็ซื้อได้สี่สิบห้าบาทแม่คั่วกิ้งนี่คือที่สุดของป้าติ๋วนะมาซื้อได้เลยน้ำพริกป้าติ๋วได้กินทีนึงนะติดใจน้ำพริกป้าติ๋วทุกอย่างผลิตวันที่สิบห้าค่ะน้ำพริกป้าติ๋วมา สามพัน กระปุกน้ำพริกป้าติ๋วเราจะมา สามพัน กระปุกอย่างละ หนึ่งพัน กระปุกนะมาซื้อได้เลยค่ะอันนี้อร่อยแน่นอนร่อยจังหู้ร่อยจังหู้รับประกันความอร่อยเลยคราวหน้าจะรีวิวอะไรฝากติดตามเอาไว้นะคะก็ตุ๊กมีช่องทางการติดต่อก็คือจะมีเพจชื่อเพจพี่ตุ๊ก YouTube จะชื่อ YouTube พี่ตุ๊ก Channel นะคะแล้วก็มี TikTok ด้วยชื่อว่าร้านพี่ตุ๊กฝากติดตามด้วยนะคะคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรอะไรที่เรารีวิวไปแล้วได้ขึ้นไลฟ์ก็ฝากติดตามดูด้วยนะคะตัวไหนอร่อยเรารีวิวเสร็จแล้วก็สั่งมาขายให้ลูกค้าในไลฟ์นะคะไปแล้วค่ะวันนี้ติดตามชมได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ